One News ตรงไปตรงมา
การมรณภาพของพระพรหมสุธีอดีตเจ้าวาดวัดสระเกศวรมหาวิหารหรือว่าเจ้าคุณเสนาะเมื่อวานนี้แม้ว่าจะเกิดจากการอัตตานิวิบากกรรมตนเองแต่ว่าหลายคนยังสงสัยนะครับว่าปมความขัดแย้งอะไรที่นำมาสู่ความเครียดจนเจ้าคุณเสนาะตัดสินใจจบชีวิตตัวเองครับ ชื่อของเจ้าคุณเสนาะกลับมาปรากฏตามสื่ออีกครั้งและถูกตั้งคำถามว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้พระชั้นผู้ใหญ่ต้องจบชีวิตตนเอง
ฉันรู้จักท่านตั้งแต่เป็นเณร
ผู้ใกล้ชิดเจ้าคุณเสนาะยอมรับว่า
ท่านมาอยู่นี่พวกคุณยังไม่เกิด
สาเหตุเกิดจากความเครียดที่ต้องรักษาตัวมาตลอด1ปีตั้งแต่มหาเถรสมาคมมีมติปลดออกจากตำแหน่งกรรมการเมื่อวันที่ 15 มกราคม 2558 รวมถึงคำสั่งพักการปฏิบัติหน้าที่เจ้าคณะภาค 12 ในช่วงเวลาห่างกันเพียงวันเดียว
ก็มุ่งหวังที่จะให้เขามาบวชเณรเนี่ยก็เพื่อจะให้เขามุ่งหวังเพื่อ
ย้อนปมประเด็นความขัดแย้งสู่ความเครียดคงหนีไม่พ้นจุดเริ่มต้นจากที่เจ้าคุณเสนาะ
ทางโลกหมายถึงการให้เรียนมหาวิทยาลัยบ้าง
เมื่อครั้งขึ้นดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดสระเกศ
อะไรก็แล้ว
มีคำสั่งพักงานพระพรหมสิทธิหรือเจ้าคุณธงชัยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัด
อยู่ใกล้วัดป่าจะเป็นคนมั่นคง ก็มีสตังค์ให้ที่บางทีเดินทางเนี่ยเครื่องบินก็ฟรี
และพระชั้นผู้ใหญ่อีกหลายรูปในขณะนั้น จากเรื่องการดูแลพระบรมบรรพตภูเขาทองด้วยข้อสงสัยการบริหารเงิน
อะไรก็แล้วแต่เพียงแต่ว่าเขาจะถนัดทางใด
ความขัดแย้งเริ่มร้าวลึกเมื่อสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเข้ามาตรวจสอบความไม่โปร่งใสของงบประมาณ 67 ล้านบาท ที่รัฐบาลอุดหนุนให้ใช้ในงานออกพระเมรุสมเด็จพระพุทธาจารย์หรือสมเด็จเกี่ยว โดยมีเจ้าคุณเสนาะเป็นผู้เบิกจ่าย รวมถึงการร้องให้ตรวจสอบการครอบครองรถหรูและความร่ำรวยผิดปกติของเจ้าคุณเสนาะ ปัญหาที่ถาโถมทำให้เจ้าคุณเสนาะตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสหลังรับตำแหน่งได้เพียงปีเศษ แม้พระพรหมสิทธิเจ้าอาวาสรูปใหม่จะเข้ามาสะสางบัญชีค่าใช้จ่ายคืนแก่รัฐบาลแล้ว รวมถึงมลทินของเจ้าคุณเสนาะก็ถูกลบล้าง แต่ความเครียดกลับไม่ได้ลดน้อยลง
ท่านก็มีปรารภว่าบางครั้งท่านก็เบื่อ ว่าไม่อยากอยู่บ้างอะไรบ้าง ความขัดแย้งนี่ ก็ไม่มีนะท่านเท่าที่อยู่ด้วยกันกับท่านนะ ท่านก็สบายใจเรื่องที่ว่าอะไรต่างๆจบลงไปพอตอนหลังๆเนี่ยที่บอกว่ามีโรคเครียดบ้างอาจจะนึกถึงเรื่องเก่าๆบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
เจ้าคุณเสนาะเกิดเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2500 อุปสมบทเมื่อปี 2521 ที่วัดสระเกศ ได้รับสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญประเรียนเป็นราชาคณะขั้นเทพ พระราชาคณะเจ้าคณะรองหรือพระพรหมสุธีที่มีอายุน้อยที่สุด ก่อนจะได้เป็นเจ้าคณะภาค 12 และเจ้าอาวาสวัดสระเกศเมื่อปี 2556
One News ตรงไปตรงมา